โอเคได้ ผมเสียว
เดี๋ยวนี้ ถึงกับหัววันเลย
ผมไม่กล้าแม่งมันมีอย่างเงี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
สู้หลายๆมุมแนวนอน
แป๊บนะ เนี่ยแม่งหายมันหายประจำเลย เฮ้ยผมติดอย่างนั้นไม่ได้แต่ว่า ตอนนี้ ไม่มี
ได้แต่ว่าติดซ่อนข้างใน
ติดก้อนอ่ะ แต่ว่ามีใช่ไหมครับ ขอโทษครับ พี่ขอโทษเลย พี่ซ่อนได้ป่ะข้างใน ลม ซ่อนมากๆเลย พอได้ไหมอาจารย์
ครับ
ต่ออย่างนี้ได้ไหม
ได้ครับได้
พอได้นะ
ของพี่ใหญ่
มันล้น
ของพี่ใหญ่มันหายมันเลย
นักรบแกพูดอะไรสักอย่างก็ได้
เอาแนะนำตัวหน่อยสมมติ
สวัสดีครับผมนักรบแฟร์เท็กซ์ครับ
เสียงเซ็กซี่มากครับ
โอ้
ไม่เล็กนะครับ
เมื่อเช้ายังดีเลย
เสียงหายไปไหน
ซ้อม
ซ้อมจริงแล้วซ้อมจริง
ซ้อมจริงครับ
เดี๋ยวทุกคนพร้อมนะครับ พี่ใหญ่พร้อมนะ โอเคเดี๋ยว นักรบมองกล้องนี้นะ เดี๋ยว5 4 3 2แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับนักรบแฟร์เท็กซ์ครับผมเลยครับ
เอกนักรบครับพูดถึงความพร้อมน้องชายจะต่อยในสัปดาห์หน้าวันเสาร์แล้วครับตอนนี้สภาพร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ก็ตอนนี้ก็เต็มร้อยแล้วครับผม 100% แล้วครับผมก็พร้อมอยู่แล้วครับ
ทีนี้การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัวคู่ชกอาจจะค่อนข้างกระทันหันเรื่องของแผนการต่อสู้หรือว่าการเตรียมตัวนี้มันกระทบมากน้อยขนาดไหนครับ
ครับผมถามว่ามีปัญหาไหมผมซ้อมมันเรื่อยอยู่แล้วครับผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับผม ต่อยกับใครก็ต่อยครับผมขอแค่มีรายการก็พอครับ
พูดถึงคู่ชกของเราครับอย่างไฟล่าสุดของตัวก้องธรณีเนี่ยเห็นการเปลี่ยนแปลงพัฒนาการของเขายังไงบ้างครับผม
ก็กล้องตัวนี้ก็เก่งเลยครับเก่งครับผมนิ่ง อาวุธหนัก ซ้ายหนักครับผม เก่งครับเก่งครับ
ครับ พูดถึงตอนนี้เนี่ยเราซ้อมเนี่ยอย่างต่อเนื่องหรือติดต่อกันเนี่ยมาประมาณกี่วันแล้วครับ
ก็ รวมๆแล้วก็ประมาณ3 เดือนครับผม
สาม
3 เดือนครับ
เดือน
ครับ
ถือว่านานพอสมควรเลยนะ
นานนานมากครับผม
แต่เดิมทีรู้สึกว่าก่อนหน้าจะเจอกับทางด้านของก้องธรณีเนี่ยเจอคนอื่นก่อนนะฮะ
ใช่ครับก็ขึ้นรายการกับฝรั่งครับผม
อ๋อ
เทโก้อะไรเนี่ยครับ
อ๋อเดียโก้โอเค
ใช่ครับ
ปรากฏว่าคือการเจอเดียโก้มันก็ต้องมีการเตรียมการนะเนาะ
ก็เตรียมมาตลอดอยู่แล้วครับผมก็ซ้อมมาตลอดซ้อมมาเรื่อยๆอยู่แล้วครับผมตั้งแต่ต่อยเสร็จก็ซ้อมมาตลอดครับ
แต่ครั้นี้การเตรียมตัวจะชกกับเดียโก้กับการเตรียมตัวจะชกกับก้องธรณีมันก็น่าจะมีการมันแตกต่างกันไหมเอางี้
ก็ถามว่าแตกต่างไหมก็แตกต่างครับผมก็ปรับเปลี่ยนกันไปครับผม แล้วแต่คู่ชกเลยครับแล้วก็แก้เกมไปครับ
อ๋อก็ต้องแก้เกมตามแล้วแต่สไตล์เดริโก้ก็ควรจะต้องตัดอย่างนี้ตัวของก้องธรณีก็ตัดอย่างนี้
ครับ ใช่ใช่ครับ
แล้วมันสะดุดไหมหรือไม่มีปัญหาอะไรไหมเปลี่ยนอย่างเงี้ย
ไม่มีปัญหาครับผม
ไม่มีปัญหา
แต่เราซ้อมเตรียมตัวมาเรื่อยอยู่แล้วครับผม
จุดเด่นของเขาจุดเด่นของก้องธรณี
จุดเด่นของเขาเลยก็มวยซ้ายครับผมเตะซ้ายต่อยซ้ายครับผม ใช่ครับ
กับมวยทางซ้ายคุณเป็นไง
ถามว่าตั้งแต่ผมเจอมวยซ้ายมาก็เก็บตัวตลอดครับผม ส่วนมากผมจะชอบแลกมวยซ้ายนะครับมันบังยากครับผมก็ต่างคนต่างเก็บแล้ว
ไอ้เจ็บตัวเนี่ยผมเข้าใจแต่ชกเนี่ยเปอร์เซ็นต์เนี่ยโดยปกติแล้วเจอมวยซ้ายเนี่ยเปอร์เซ็นต์ชนะกับเปอร์เซ็นต์แพ้นี่เป็นไง
ผมต่อยมวยซ้ายมาผมก็ชนะตลอดนะครับหลังๆมาครับก็แก้เกมได้นะครับ
คือโอเคเจอกันแรกๆอาจจะมีแพ้บ้างชนะบ้างแต่หลังๆนี่โอเค
ใช่ครับ ครับ
สู้ได้
หลังๆก็ต่อยมวยซ้ายมาตลอดครับผมก็สู้ได้ครับ
แล้วคิดว่าในส่วนตัวของเราจุดเด่นของเราคืออะไรครับ
จุดเด่นของผมก็ผมคิดว่าร่างกายของผมครับเต็มร้อยแน่นอนครับผมแล้วก็ผมก็ไฟนี้ก็เตรียมหมัดไปสู้ครับ
แล้วในส่วนการต่อยในส่วนตัววันเนี่ยห้ายกเคยต่อยกับทางก้องธรณีมาบ้างไหมเคยเจอไหมครับ
ยังไม่เคยเจอกันครับก็มัน ส่วนมากจะเจอกันยากครับผมเพราะว่ามันอยู่คนละศึกด้วยครับผม ใช่ครับ
เรื่องตัวพิกัดน้ำหนักตัวของเรา ในฟลายเวทตัวนี้135ยังคงยืนระยะในส่วนตัวพิกัดนี้ไปเรื่อยๆสบายๆ
ตอนนี้ก็น่าจะสบายๆไปเรื่อยๆครับผมตอนนี้ก็เกินอยู่นิดหน่อยครับผมไม่เกินเยอะครับ
เรียกว่าต่อยเนี่ย9ไฟต์10ไฟต์แพ้แค่ครั้งเดียวความมั่นใจจากการต่อยในส่วนตัวฟอร์มพอต่อยจากวันลุมพินีมาส่วนตัววันใหญ่เนี่ยมันต่างกันมากเหมือนกันในเรื่องฟอร์ม
ถามว่าต่างกันไหมวันลุมพินีมันต่อยกลางคืนครับผมวันใหญ่มันต่อยกลางวันครับผมมันก็ต่างกันแต่ก็ไม่มีปัญหาครับผมผมซ้อมเช้าตลอดครับผมเช้าก็ซ้อมถึง10 โมงเช้าครับผม
ตอนนี้ในรุ่นพิกัดนี้ตั้งเป้ายังไงบ้างครับผม
ถามว่าตั้งเป้าผมยังไม่ตั้งเป้าอะไรครับผมขอไฟต่อไฟครับขอโฟกัสที่ไฟนี้ก่อนครับ
เพราะว่าในรุ่นนี้ก็อย่างที่ทราบดีว่าแชมป์เนี่ยว่างอยู่
ใช่ครับแชมป์ว่างอยู่ครับก็หวังว่าไปให้ถึงแชมป์ครับผม
แล้วกังวลหรือว่าแบบ คิดว่าในรุ่นพิกัดนี้เนี่ยใครน่าจะเป็นคู่ต่อกรที่น่าจะหินสุดในรุ่นนี้
ถามว่าก็มีคนเก่งๆครับอย่างเช่น พี่ซุปเปอร์เล็กก็ ของแท้เลยครับเบอร์หนึ่งครับผมแล้วก็รถถังเงี้ยก็เก่งครับผมก็มีฝรั่งหลายๆตัวก็เก่งจริงครับ
รอบตัวเราในไฟนี้เราคิดว่าเกมมันจะจบยังไงครับ
สำหรับผมนะครับผมก็เรื่อยๆตามเกมผมนะครับสไตล์ผมเลยครับเดินบทเดินบี้ไปเรื่อยครับผม เกมจะออกมาเป็นยังไงผมไม่รู้ครับผมแต่ผมคิดว่ามันแน่นอนครับผม
ปัจจุบันนี้ตัวเราเนี่ย ranking ประมาณที่เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อยู่ใน ranking อันดับ4ครับ
อันดับ4
ครับ
เป็นไงบ้างกับอันดับ4
ก็ถามว่าดีใจไหมก็ ไม่ดีใจเท่าไหร่ครับผม ก็ความใฝ่ฝันของนักมวยหลายคนก็คือแชมป์โลกครับผมต้องไปให้ถึงครับ
สมมุติไฟต์นี้คุณสามารถผ่านก้องธรณีได้ คุณคิดว่าคุณจะขยับไปอันดับไหนดี หรือควรจะได้สิทธิ์ในการขึ้นชิงแชมป์คุณคิดถึงขนาดคุณคิดถึงระดับนี้เลยไหม
ไฟนี้ถ้าผมชนะได้ผมยังไม่คิดถึงไฟหน้าครับผมผมขอโฟกัสที่ไฟนี้ก่อนครับผมขอแต่ว่าทำหน้าที่ไฟนี้ให้ดีที่สุดก่อนครับ
ส่วนตัวของทางนักรบเอง ระหว่างต่อยกับคนไทยด้วยกันกับต่างชาติคิดว่าเกมที่คือเราคิดว่าเกมในการต่อยกับคนไทยกับต่างชาตินี่อันไหนมันยากง่าย
ผมคิดว่าต่อยคนไทยมันยากกว่า ว่านักมวยไทยก็คือ ป้องกัน อาวุธได้ทุกรูปแบบ แต่ส่วนมากฝรั่งเขาจะไม่ป้องกันครับส่วนมากฝรั่งเขาจะมีแต่หมัด ใช่ครับ คนไทยต่อยยากกว่าครับ
ถ้าเป็นแนวหมัดนี่เป็นไงครับสำหรับเราเนี่ยเป็นไงฮะ
ก็ผมสไตล์ผมก็ชอบแลกอยู่แล้วครับผม ครับ
ไม่ใช่อาวุธที่เราแสลงเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ มีอะไรอยากจะฝากถึงผู้ชกของเราที่เปลี่ยนมากระทันหันอย่างทางก้องธรณียังไงบ้าง
ก็ไม่อยากฝากถึงกล้องธรณีนะครับก็ขอแค่มาสู้ให้เต็มที่ก็พอครับผมเกมกีฬามีแพ้มีชนะก็ขอแค่เราสองคนเต็มที่บนเวทีก็พอครับเพื่อแฟนมวยครับเพื่อคนที่รอดูเราสองคนครับ
แล้วเราจะได้เห็นโบนัสไหมครับ
ก็ต้องรอดูครับก็หวังลึกๆอยู่ครับว่าโบนัสทุกคนก็ต้องหวังอยู่แล้วครับผม ผมก็หวังเหมือนกันครับผม
ถามถึงเรื่อง เวลาเจอมวยซ้ายแล้วเจ็บตลอดอะไรเงี้ยเรามีแผนการรับมือกับกองธรณีที่เป็นมวยซ้าย
ถามว่าเจอมวยซ้ายเจ็บตลอดนะครับก็เจ็บมาตลอดนะครับเจออย่างเช่นพี่เมืองไทยเงี้ยผมก็เจ็บนะครับว่ามวยซ้ายกับมวยขวามันบังยากครับผม ก็ ต้องแลกครับผมแลกยังไงก็ต้องยอมเจ็บไม่เป็นไรครับผมเพื่อแฟนมวยเพื่อคนที่รอดูผมเต็มที่แน่นอนครับ
แต่ถ้าแปลว่าเดินแลกกันขนาดนี้อาจจะมีนับมีน็อก
ก็ต้องมีแน่นอนครับ
ประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ
สุดท้ายครับอยากให้นักรบครับฝากถึงแฟนๆเชิญชวนรับชมครับ
โอเคครับ
ก็ฝากถึงแฟนมวย FC นักรบแล้วก็ FC ค่ายมวยแฟร์เลยครับก็ฝากช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจผมนะครับก็ผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับผม
โชคดีครับขอบคุณครับนักรบครับ
ขอบคุณครับครับ